วันนี้ผมจะพามา เอาลูกน้ำออกจากลูกปลากันนะครับ ตามมาดูเลยครับว่าผมใช้วิธีไหนในการเอาลูกน้ำออกครับ เดี๋ยวจะซูมให้ดูว่า ใน กระมังนี้มีลูกน้ำอยู่นะครับ แล้วก็มีลูกปลาอยู่ด้วยนะครับ เนี่ย เห็นไหมครับนี่ครับ เดี๋ยวผมจะเอามันออกนะครับ ลูกน้ำในนี้ก็เยอะพอสมควรอยู่ครับ นี่เลยครับขั้นตอนคือ เอาหลอดนี้ครับ ดูดลูกน้ำออกมา ไปดูกันเลยครับ นี่ได้แล้ว นี่ครับลูกน้ำ เดี๋ยวทำกันอีกครับ เยอะครับในนี้ ว้าวพลาด เนี่ยลงมาแล้ว2 ตัว เอาใหม่ ต้องเล็งดีๆครับ ปึ๊บนี่3 ตัวเข้าไปแล้ว แป๊บหนึ่งครับ เล็งครับไม่ต้องเอาลูกปลาเอาลูกน้ำออก เหมือนจะพลาดตอนนี้ดูก่อน พลาดจริงครับ เอาใหม่เอาใหม่ พลาด นี่ได้แล้ว เยอะอยู่ครับ งั้นในลูกปลาเราจะไม่เหลือ ลูกน้ำกินหมด ลูกปลาคอกนี้ก็เยอะอยู่นะครับ เป็นคอกที่ผม ทำเพาะเป็น คอก แรกๆเลยครับ ไม่รู้ว่าจะรอด เยอะขนาดนี้ครับ มองด้วยสายตานี่มีถึงกับ300 ตัวได้ครับ แต่ไม่รู้จะถึงไหม แต่ผมมองดูมันเยอะมากครับ เล็งไปครับ หาย นี่ตัวนี้นี่ เอาลูกน้ำอย่างเดียวครับ ไม่เอาลูกปลา ไล่ให้มันลงไปลึกๆครับ เพื่อจะดูดได้ง่ายๆ ฟ้าบ นี่ เป็นไง เป็นไง วิธีนี้สุดยอดครับ แต่ก็ต้องใช้เวลานิดนึงอะ เล็งครับ ใช้เวลาเล็ง เฮ้ย ลูกปลาเข้าไปครับ เอาใหม่ เอาใหม่ ลูกปลาเข้าไปเหมือนกันเนี่ย เดี๋ยวก่อนเอาออกก่อน เนี่ย ลูกปลาออกไปแล้ว เอาใหม่ครับ อยู่ใกล้กับลูกน้ำครับ 10 กว่าตัวได้แล้ว ดูครับ หมดยัง โอ้ย ตัวนี้ตัวใหญ่ครับ แอบอยู่ที่มืดฮะ หาไม่เจอแล้วมืด เวลานี้ก็ 5 โมงจะ6 โมงแล้วครับ มันก็ แดดแสงก็เริ่มน้อยแล้ว หาตัวยากนิดนึงอะ ไม่ยากเกินความสามารถครับ นี่ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว ไล่มันลงไป แล้วก็ดูดอย่างนี้ครับ ลุ้นนิดหนึ่ง <laughs> นี่ครับ มีอีกไหม นี่ครับลูกปลา อายุ10 วันครับตอนนี้ เอาพ่อปลาออกไปที่เรียบร้อยแล้วครับ ตัวยังเล็กอยู่มองไม่ค่อยชัดครับ นี่ครับ คลิปนี้ผมก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ไปก่อนครับ